จะส่งฟ้องให้กูไหม ไปถึงศาลไม่ส่งฟ้องกลายเป็นคดีจบ สามารถไปฟ้องเองได้นะไม่ฟ้องต่อ ศาลโดยผ่านพนักงานสอบสวนอัยการคุณยังสามารถฟ้องเองได้แต่เดี๋ยวจะโดนข้อหาฟ้องซ้ำอีกหรือเปล่า สวัสดีครับ ขออนุญาตทักทายพี่ๆน้องๆกันนะครับในกลุ่มทวงหนี้บิ๊กไบค์นะฮะ ตามที่ได้สัญญาไว้ว่าจะมาให้ความรู้แล้วก็ให้เป็นข้อแนะนำกับพวกคุณในกรณีที่กลุ่มพวกคุณเนี่ยนำรถไปไว้กับ ร้านค้ารับแลกหรือรับซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันโดน นำรถออกไปขายหรือเจ้าของร้านหนีไปนะครับหรือบางคนไปรับรถเขามานะครับเพราะนั้นเนี่ยเอาเงินเขามาด้วยหรือว่าไปเอาเงินเป็นตัวกลางมาด้วยก็ พยายามจะอธิบายคลิปนี้ต่อให้นะครับเพราะเนื่องจากคลิปที่แล้วที่แนะนำไปใครยังไม่ได้ดู คลิปภาพรวมที่ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงกรณีที่รถยนต์นะครับเอาไปไว้ใน การฝากขายกับเต็นท์แล้วเต็นท์เอารถไปพร้อมเอกสารไปปลอมแปลงแล้วก็ไปถูกจับได้ที่กรมการขนส่งผมไปนำจับนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้ก็จะไปเจอเรื่องการใช้เอกสารปลอมการปลอมลายเซ็น อะไรพวกนี้ก็เลยเอาคดีอาญาไปบีบให้มันจ่ายตังคืนคุณอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ย เรื่องเหล่านี้บางคดีมันถอนได้บางคดีมันถอนไม่ได้ ก็ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะครับผมจะไม่อธิบายซ้ำเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดการซ้ำซ้อนแล้วก็กินเวลาสำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้มาแล้ว เพราะนั้นคลิปนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนะฮะผมบอกว่าผมเพิ่มเติมให้นะฮะเนื่องจากมี FC ผมเนี่ย ได้เชิญผมเข้าไปในกลุ่มผู้เสียหายที่ Big Bike โดนนำรถไปนะครับหรือบางคนก็ได้รถมาแล้วก็มีการคว้างงูไม่พ้นคอเจอปัญหาตามหลักกันมานะฮะตามหลังกันมา เกริ่นเท่านี้ก่อนแล้วเข้าเรื่องเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องที่หนึ่งมีคนถามผมมาหลายเรื่องครับไล่ไปตั้งแต่ตอนเนี้ย เต็นท์นะครับ ผมดูขออนุญาตนะผมดูแล้วเนี่ยแต่ละคนโดนเป็นหลักแสนหลายแสนอยู่มันก็เข้าข่ายว่าเป็นรถยนต์ คล้ายๆรถยนต์นะครับเพราะว่ามีการจัดไฟแนนซ์ในราคาที่สูงด้วยมันไม่ใช่รถธรรมดาเดี๋ยวผมดูแล้วเป็นรถบิ๊กไบค์นะฮะส่วนใหญ่เพราะนั้นเนี่ยมีแต่คนในกลุ่มนะผมบอกเลยว่า รอเจ้าหน้าที่ทำงานบ้าง ผมไม่โลกสวยนะแล้วผมไม่ดราม่าด้วยแต่ผมจะพูดเรื่องจริงของพวกคุณเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเพราะผมทำมาเยอะ ผมแนะนำข้อที่หนึ่งจำไว้เลยนะครับใครโดนอะไรเกี่ยวกับกรณีการนำรถออกไปโดนช่อฉนออกไปหรือไปรับดำเนินการกับเต็นท์นี้เอารถเขามา แล้วจะเอาไปปล่อยต่อโดยผ่านตัวกลางเช่นคุณ ตัวคุณเองระวังโดนไฟแนนซ์นะครับ แจ้งจับในข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์นะ เพราะนั้นเนี่ยพยายามกันตัวเองออกจากผู้ต้องหาก่อนเลยครับวันนี้ผมแนะนำเรื่องที่หนึ่งก่อนถ้าตัวคุณในกลุ่มนี้นะมีใครเจอเคสนี้นำไปใช้ถ้าตัวคุณอยู่ในฐานะคนกลางในการไปเอารถมาจากใครก็ไม่รู้ เล่มมาจากใครก็ไม่รู้ ผมไม่รู้นะเอามาเสร็จเรียบร้อยคุณเอาไปขายให้เต็นท์นี้ไปฝากขายคุณเป็นตัวกลาง หรือคุณไปเอารถจากเต็นท์มาแล้วคุณเอาไปขายคนอีกคนนึงเป็นคนที่3แล้วคุณเป็นตัวกลางใครเจอลักษณะนี้ผมบอกก่อนเลยว่าพยายามกันตัวเองออกมาเป็นพยานซะหรือผู้เสียหายซะ อย่าให้เต็นท์ฟ้องคุณในฐานะยักยอกทรัพย์ออกไปให้กับลูกค้าหรืออย่าให้ลูกค้าฟ้องคุณในฐานะยักยอกทรัพย์เป็นรถออกไปขายให้เต็นท์ แล้ววันนี้เต็นท์หายไปแล้วเต็นท์หนีไปแล้ววันนี้ ลูกค้าหายไปแล้วหนีไปแล้วแต่คนกลางอย่างคุณจะต้องโดนในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมกันยักยอกทรัพย์ โดยมากผมจะแนะนำว่าให้ไปหาเจ้าของที่มีอำนาจจริงๆของเคสนั้น อย่างเคสที่คุณไปเอา รถ ที่มันมีการติดไฟแนนซ์อยู่ แล้วเอานำไปฝากขาย ถูกไหมครับจะมีเอกสารไม่มีเอกสารประการใดผมไม่รู้หรอก แต่การดังกล่าวเนี่ยคุณจะโดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของกรณีร่วมกันยักยอกทรัพย์แล้วเพราะไอ้ปลายทางมันเอารถคุณไปรถมันยังติดไฟแนนซ์อยู่ คุณไม่มีสิทธิ์เอารถที่ติดไฟแนนซ์ไปจำนำเขาไง แล้วถ้ารถหายไปด้วย ปัญหาเกิดครับ แต่ถ้าวันนี้คุณกลับตัวเองทัน คุณไปติดต่อบริษัทไฟแนนซ์เลยครับ ให้เขามอบอำนาจให้คุณ ไปดำเนินคดีจับกุมดำเนินคดีดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษ เพื่อให้ตำรวจไปร่วมกันแล้วเอาคุณเป็นพยานไปจับไก่คนที่มันเอารถคุณหนีไป เพราะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทไฟแนนซ์เขามอบอำนาจให้คุณฟ้อง หรือเขาไปฟ้องเองก็ได้แล้วรบกวนให้คุณเป็นพยาน คุณก็ต้องศึกษาตรงนี้ให้ดีนะครับคุยกับบริษัทไฟแนนซ์ให้ดี มีการมอบอำนาจฟ้องก็ได้แล้วการคุณเป็นพยานก็ได้แล้วสุดท้ายโจรก็จะกลายเป็นเต็นท์ที่รับไปเท่านั้นเอง กลับกันนะครับในกรณีที่2ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในลักษณะ ไปเป็นตัวกลางในการไปเอารถที่ เต็นท์คันนี้เต็นท์ที่อะไรนะฮะเอาไปขายให้บุคคลภายนอกแล้วบุคคลภายนอกเอาไป แล้วตอนเนี้ยเขาเอาไปแต่เขายังไม่จ่ายให้เต็นท์หรือยังไม่ได้จ่ายให้คุณอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องไปดูที่เต็นท์ ว่าเต็นท์มันเอารถมีไฟแนนซ์หรือไม่มีไฟแนนซ์มาให้คุณไปขาย ถ้ามีไฟแนนซ์ก็กลับกันครับให้เต็นท์เนี่ยรับมอบอำนาจแล้วมอบอำนาจให้คุณอีกต่อหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปฟ้องดำเนินคดีต่อ เข้าใจไหมครับหรือว่าถ้าสมมติว่าตัวเขาเองเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยไม่สามารถตามรถตามเจออะไรได้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องมีอาศัยการรับมอบอำนาจจากผู้เสียหายเป็นหลักนะ คุณจะได้ลงเรือในฐานะพยานและผู้เสียหายไม่ใช่วันนี้คุณก้าวไปลงเรือในฐานะร่วมกันเอาทรัพย์เขาไปขาย ต้องกันตัวเองเป็นพยานให้ได้นะแล้วก็ไปรับมอบอำนาจมาให้ได้เพื่อดำเนินการนะครับ อ่ะอันต่อมา ผมจะค่อยๆตอบคำถามในไลน์กลุ่มที่เขาลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ที่ผมหาอ่านอยู่ มีคนบอกว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นกันเลยก็จริงอะครับพวกคุณโดนก็กระตือรือร้นกันหน่อยนะฮะอย่าไปดราม่าอย่าไปรอนู่นรอนี่เพราะผมจะบอกเลยว่าทุกเคสที่เกิดปัญหาคุณไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อน ถ้าคุณแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อนตำรวจจะออกใบบันทึกประจำวันให้ เป็นบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีนะครับ พอคุณได้ใบนี้มาเสร็จ ตามกฎหมายเขาจะมองว่าคุณน่ะ เป็นผู้เสียหายถึงไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจแต่ถ้าคุณปล่อยนิ่งเฉยจนวันหนึ่งบริษัทไฟแนนซ์มาฟ้องคุณว่าคุณเป็นคนร่วมกัน ร่วมกันยักยอกทรัพย์ไปด้วยคุณก็จะมีปัญหานะครับผมบอกก่อน ต่อมาครับ การที่คุณไปแจ้งความร้องทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วตำรวจไทยคุณอย่าไปดราม่านะ อย่ามาดราม่าว่าปล่อยเขาทำงานนะนู่นนะนี่นะไม่ใช่นะครับตำรวจไทยถ้าเป็นพนักงานสอบสวนธรรมดาผมบอกได้เลยว่าคดีเป็นปี แล้วคดีในพื้นที่คุณจำไว้มักจะมีการวิ่งเต้นให้ตำรวจสั่งไม่ฟ้องกินตังกับตำรวจหรือเปล่าตำรวจไปส่งอัยการให้อัยการสั่งไม่ฟ้องเดี๋ยวคุณก็มีปัญหาถ้าเกิดตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องเสียเวลาไป2ปี3ปีให้คุณเหนื่อยเพราะกระบวนการมันไปถึง2ปี3ปีแน่นอนครับกว่าจะถึงศาล เพราะคดีเหล่านี้ต้องเรียกพยานหลักฐานมาดูมีหมายเรียกครั้งที่1ครั้งที่2กว่าจะออกหมายจับพอออกหมายจับมาได้แม่งก็มาเกลี่ยเสียกับตำรวจมารู้กันกับตำรวจ พอรู้กันเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น รู้กันเสร็จก็เกิดการจ่ายสินบาทค่าสินบน แล้วตำรวจก็ทำคดีช้าทำคดีจนพวกคุณแม่งเหนื่อยแม่งเบื่อ เบื่อแล้วช่างแม่งก็ฟาดเคราะห์ไปชีวิตแม่งมีอยู่แค่นี้จะได้ระวังตัวใหม่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคุณคิดจะสู้คุณต้องสู้ไม่ใช่สู้ไปกราบไปนะครับ อย่างนี้ต้องบอกกันให้ชัดเลยทีนี้สุดท้ายแล้ว สักปี2ปีเรื่องไปถึงอัยการ ไอ้พวกนี้มันก็ไปวิ่งอัยการต่ออีก ผมถึงบอกเลยว่าคุณอย่าไปไว้ใจมากพนักงานสอบสวนในคดีประเภททรัพย์ประเภทพวกเนี้ยเกี่ยวกับทรัพย์อ่ะคุณไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อให้มันได้ใบรับรองคดีมาว่าเป็นใบรับรองคดีหมายเลขนี้ใบรับรองคดีเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเป็นคดีอาญาเลขที่นั้นเลขที่นี้เอาใบนี้เท่านั้นแหละกูจะใช้พนักงานสอบสวนเพื่อเอาใบนี้เท่านั้นแหละเอาไปทำอะไรครับ เอาไปรวบรวมกับผู้เสียหายตั้งหลายคนของคุณมี27คนผมดูแล้วตอนนี้นะเวลานี้นะคุณมีผู้เสียหายอยู่27ราย คดี27รายผมถามเบื้องต้นของคนในนี้เขาบอกว่าถ้ารวมกันจริงๆอ่ะมูลค่าวงเงินมันเกิน5ล้าน ถ้าวงเงินเกิน5ล้านเนี่ยคุณสามารถที่จะไป ขอโอนคดีเข้าไปในกองปราบได้แล้วครับ การโอนคดีเข้าไปในกองปราบทำยังไงครับ คุณรวบรวมเอกสารเองพื้นที่รัตนาธิเบศร์เองพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเองพื้นที่ชลบุรีพื้นที่ไหนหรือว่าในพื้นที่เดียวกันหลายสน.ได้หมด หรือสน.เดียวกันแล้วหลายเคสได้หมด เพราะกรณีที่จะร้องขอให้กองปราบทำคดีต้องมีหนึ่งในนั้นก็คือเป็นคดีที่เกิดในหลายพื้นที่ ในกรณีเดียวกัน2วงเงินเกิน5ล้านบาท ถ้าคุณรวมอย่างไรแล้วมันได้เกิน5ล้านคุณก็รวมไปสิคุณก็เอาเฮ้ยเอ็งเอามาให้ค่าเฮ้ยเอ็งเอามาให้ค่าเฮ้ยเอามาให้ค่า พอได้เรียบร้อยแล้วเสร็จเนี่ยมารวมกัน เป็นจำนวน5ล้านบาท5ล้านบาทนี้ก็คือรายงานที่คุณจะต้องรวบรวมกันไว้1 2 3 4 5 27 ราย27ใบครับ เราวิ่งไปที่กองปราบ คุณนัดไปที่กองปราบเลย นะครับนัดไปด้วยกันที่กองปราบทั้งหมด พอไปที่กองปราบแล้วทำยังไงต่อครับเล่าเรื่องดังกล่าวให้เขาฟัง ว่าแต่ละพื้นที่ที่มากันเนี่ยมาแต่ละท้องที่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 เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมันเกิน5ล้านจึงมาขอผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสั่งการให้ทางกองปราบเนี่ยรับคดีนี้ไปทำเป็นคดีหนึ่งเนื่องจากมีเหตุเกิดหลายพื้นที่และจำนวนเงินมากกว่า5ล้าน ตามที่ผมเคยส่งรายละเอียดให้คุณไปนั่นแหละ ถูกไหมครับท่านั้นพอเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ ให้กองปราบดำเนินการได้แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นกองปราบอ่ะ ก็กองปราบเขามีอำนาจพิเศษครับเขาสามารถจะเอาคดีที่เขากำลังสืบอยู่เนี่ยอายัดเงินอายัดบัญชีผู้ถูกกล่าวหา ออกหมายหรือว่าไปลุยจับได้ทั่วประเทศเขาไปได้หมด ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปพึ่งพนักงานสอบสวนครับพึ่งพนักงานสอบสวนได้ก็คือไปออกรายละเอียดให้เขาเป็นพยานให้เราออกรายละเอียดให้เขาเป็นหนังสือให้เราเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีเอาเลขคดีมาแล้วไปรวมไว้ให้ที่กองปราบ แต่ถ้าคดีนี้รวมกันไม่ถึง5ล้านผมมั่นใจว่ายังไงก็เกิน5ล้านเพราะมีคนบอกว่าเกิน5ล้าน เพราะนั้นถ้าคุณบอกว่าไม่เกิน5ล้านคุณต้องบอกผมใหม่นะเพราะคดีนี้ผมเข้าใจมาว่ามันเกิน5ล้านมีคนบอกผมมาแล้ว ถูกไหมครับอันต่อมาครับ บางคนบอกยังติดไฟแนนซ์อยู่เลย บางคนบอกว่ามันพยายามให้เมียมันโทรมาถามผู้เสียหายว่าติดต่อกับตำรวจคนไหนร้อยเวรชื่ออะไรนี่แหละครับมันพยายามจะไปเกลี่ยเสียหรือพยายามไปยัดเงินยัดซองให้กับคดีพวกเนี้ยตำรวจพนักงานสอบสวนมันก็จะช้าเรื่องมันก็จะดึงเรื่องไปหาวิธีเรียกตังค์ ให้งานช้าให้งานยกฟ้องไหมเอ้ยไม่ส่งฟ้องไหมล่ะนู่นนี่นั่นให้ผมมีความเห็นส่งอัยการว่าจะไม่ฟ้องดีไหมล่ะขอตังค์นู่นนี่นั่นคุณก็ซวยครับ เพราะพวกนี้คุณอย่าไปไว้ใจฮะ อย่าไปไว้ใจพนักงานสอบสวนครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไล่อ่านให้ดูนะครับ บางคนบอกเอารถไปฝากขาย การฝากขายล่ะครับผมไม่บอกผมบอกคุณซ้ำอีกทีหนึ่ง คุณไปรับจากคนธรรมดามาแล้วไปฝากขายกับเขา หรือเอาจากเต็นท์เขาเนี่ยไปฝากขายกับคนธรรมดาคุณเป็นตัวกลางคุณมีสิทธิ์โดนร่วมกันกรรโชกทรัพย์แน่นอนคุณไม่ต้องห่วง เพราะนั้นพยานกันตัวเองเป็นพยาน ไปเรียกผู้เสียหายที่เขาใช้คุณน่ะ ไปให้เขามอบอำนาจให้คุณไปฟ้องเจตนามันจะกลายเป็นว่าคุณก็เป็นผู้เสียหายด้วยเข้าใจไหม กับอันที่สองคุณเนี่ย ต้องแจ้งความดักไว้ก่อนเพื่อที่จะให้คุณเป็นพยานคุณจะไปอยู่ในเรือโจรทำไมอ่ะคุณลงเรือผู้เสียหายสิคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้เสียหายซะ ถูกไหมฮะพอเสร็จจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณก็รวบรวมซะคดีพวกนี้จะเร็วได้ก็ต่อเมื่อเข้าไปที่กองปราบมันจะเร็ว แต่เข้ากองปราบต้องมี concept 2 concept ให้เข้าคือ1เหตุเกิดรวมกันในหลายพื้นที่ยากแก่การดำเนินการ2วงเงินเกิน5ล้านบาทขึ้นไปไอ้เคสคุณมันเข้าอยู่แล้วคุณก็รวมไปอย่างที่ผมบอก อย่าไปดราม่าโอ้ยเดี๋ยวตำรวจพื้นที่ปล่อยเขาทำงานนู่นทำงานนี่จำหน้าผมไว้นะ ตำรวจพวกเนี้ยคุณรอเป็นปี กว่าจะสรุปสำนวนเกิดสรุปสำนวนว่าไม่สมควรส่งฟ้องเพราะฝั่งตรงข้ามมันมาวิ่งอ่ะเพราะเงินมันมีอ่ะ แล้วพวกคุณก็เสียความรู้สึกพอไปถึงอัยการอัยการสั่งไม่ฟ้องอีกเพราะมันไปวิ่งอัยการต่อ กับอันที่สอง เร็วกว่านั้น คุณรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย27คน30คนเนี่ยเอาใบแจ้งความมารวมกันทั้งหมดเลย27ใบ30ใบ แล้วให้ทนายร่างคำฟ้องในข้อหาฉ้อโกงประชาชน เข้าใจไหมครับหรือฉ้อโกงประชาชนใช้เอกสารปลอมอะไรเราเห็นได้หมดก็มีเอามาร่างฟ้องครับแล้วก็ส่งต่อศาล นายเอกับพวกรวมกัน27คน ฟ้องนายคนนี้บริษัทนั้น เรื่องยักยอกทรัพย์เรื่องฉ้อโกงเรื่องฉ้อโกงประชาชน ส่งถึงศาลโดยตรงไม่ต้องผ่านพนักงานสอบสวนครับ เดี๋ยวศาลจะมีหมายเรียกไปที่มัน มันก็ต้องมาเจอคุณที่ศาลไม่เกิน45วัน60วันต้องมาแล้ว แต่ถ้าศาลเรียกมันไม่มาไต่สวนมูลฟ้องคุณไต่สวนเสร็จจนศาลนัดไปรับฟังคำพิพากษาว่าจะรับฟ้องหรือไม่นะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องจะรับฟ้องหรือไม่ ศาลบอกมีมูลรับฟ้อง ไอ กระบวนการต่อไปก็คือศาลจะออกหมาย ให้ไปจับมาออกหมายจับเพราะมันไม่มา ครั้งหน้ามันมามันก็ต้องโดนประกันตัวอยู่ใต้ถุน เพราะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้คุณทำได้หลากหลายวิธีผมเห็นแล้วเนี่ยบางคนยังหลงทางอยู่เลยว่า ไปคุยกับมันไหม คุยกับร้อยเวรหรือยังร้อยเวรออกหมายเรียกแล้วนะ ออกหมายเรียกแล้วไงอะครับออกหมายเรียกไอ้พวกเฮี้ยนี่มันจะมาไหมผมไม่รู้นะ แต่การออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งถ้าไม่มาพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกครั้งที่สองครั้งละ15วัน ครั้งที่สองไม่มาก็ออกหมายจับ แต่พนักงานสอบสวนจะทำให้คุณน่ะด้วยดุลยพินิจแบบเนี้ยเขาจะทำงานให้แบบพวกคุณน่ะ ทำให้คนที่หนึ่งแต่คนที่สองไม่ทำเหมือนคนที่หนึ่ง ผู้เสียหายคนที่สามไม่ทำเหมือนคนที่หนึ่งที่สองเพราะคุณมีหลายคนไง คุณมีหลายสารวัตรน่ะ คุณมีหลายผู้กองคุณมีหลายพนักงานสอบสวนมันทำงานไม่ไปแนวทางเดียวกันนะคุณเหนื่อยไหมอ่ะเฮ้ยพี่ดีว่ะสน.พี่ทำไมรับแล้วเฮ้ยสน.หนูทำไมยังไม่นี่เลยอ่ะพอไปถามพนักงานสอบสวนเขาบอกผมยังรวบรวมพยานหลักฐาน มันไม่เกี่ยวกันสน.นู้นมันเรื่องเขาเขาใช้ดุลยพินิจของเขาผมใช้ดุลยผมคดีของผม คุณจะเจอความน่าเบื่ออย่างเงี้ยกับพนักงานสอบสวนเยอะมาก แล้วผ่านพนักงานสอบสวนพวกมาลุ้นอัยการอีกว่าจะส่งฟ้องให้กูไหม ไปถึงศาลไม่ส่งฟ้องกลายเป็นคดีจบ สามารถไปฟ้องเองได้นะไม่ฟ้องต่อ ศาลโดยผ่านพนักงานสอบสวนอัยการคุณยังสามารถฟ้องเองได้แต่เดี๋ยวจะโดนข้อหาฟ้องซ้ำอีกหรือเปล่าอ่ะ แล้วเกิดในฝั่งตรงข้ามมันฉลาดมันบอกว่าคุณไปไม่รอดกูวิ่งตำรวจกูวิ่งอัยการได้ ส่งฟ้องศาลศาลก็ยกแล้วหรือว่าไม่ส่งฟ้องศาลเพราะจบที่อัยการศาลอัยการสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด แล้วมันฉลาดไงมันมาเอาคืนคุณในข้อหาแจ้งความเท็จ คุณก็มีคดีอาญาติดตัวอีก แล้วก็จะเกิดการต่อรองกันเฮ้ย ที่อัยการสั่งไม่ฟ้องกูอ่ะแล้วมึงไปฟ้องศาลอ่ะ แล้วมึงจะเอาเรื่องกูเนี่ยเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงข้อหาแจ้งความเท็จนะ ต่างคนต่างกลัวติดคุกครับมาเจอหน้ากันงั้นมึงถอนซะแล้วเดี๋ยวกูถอนให้ พอต่างคนต่างถอนขึ้นมาคุณจะได้อะไรกับเคสนี้อ่ะคุณได้เรียกเงินคืนไหมเพราะทุกอย่างต้องจบหมดไง เป็นผมเป็นเจ้าของเต็นท์ฉลาดฉลาดอ่ะผมจะบอกว่าเดี๋ยวกูถอนให้มึงมึงก็ถอนให้กู หรือว่ากูไม่มีคดีแล้วเพราะ อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วแต่มึงมีคดีอยู่นะ เพราะนั้นเนี่ยเงินเจ้ากัน ของเจ้ากัน ปัญหาต่างๆจบกันเอาคดีแต่ละคดีมาต่อรองกันสุดท้ายคุณก็มีแต่ปัญหา เพราะนั้นผมแนะนำแค่2อย่างเท่านั้นแหละ นอกจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ออกมาคลิปนี้เป็นคลิปเสริมนะครับผมคิดว่ามันน่าจะครบแล้วล่ะคุณก็ไปนั่งดูแต่ถ้าอะไรมีนอกเหนือจากเคสที่ผมเข้าใจว่าพวกคุณเจอกันอีกคุณก็ส่ง inbox เข้ามา แต่ถ้าสมมติว่าส่ง inbox เข้ามาแล้วผมไม่ตอบผมจะบอกว่าให้ไปย้อนดูคลิปแสดงว่าคลิปนั้นผมพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะมันจะได้ไม่เสียเวลาทำมาหากินคนอื่นเขา เพราะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรผมมาบอกว่าในฐานะที่FC อยากจะให้พูดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นยังไง สรุปนะครับเรื่องกรณีที่คุณไปเอารถใครเขามา แล้วไปฝากใครขายต่อหรือเอารถไปใส่แล้วแม่งเอารถไปเจ้าของเต็นท์หนีเจ้าของเงินหนีอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นตัวกลางหรือเป็นตัวหลักในการเอารถตัวเองไปฝาก ไว้กับเต็นท์คุณก็ถือว่าเป็นตัวกลางเพราะรถคุณยังติดไฟแนนซ์อยู่ แต่กรณีหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า รถคันนี้เป็นรถที่มีเล่ม คุณเอาไปฝากขายแล้วมันเอาเล่มไป แต่การเซ็นรับเงินเซ็นโอนยังไม่เกิดกรณีนั้นแต่รถคุณเป็นชื่อคนอื่นไปแล้ว กรณีนี้แนะนำให้ไปที่ขนส่ง ไปคัดเอกสารการโอนมาครับจะเห็นลายเซ็นตัวเองเลยครับแต่ตัวเองไม่ได้เซ็น ไปแจ้งความหรือไปดำเนินคดีหรือไปฟ้องศาลได้เลยว่า พวกมันดำเนินการปลอมและใช้เอกสารปลอมในราชการด้วยซ้ำไป แล้วก็เรียกแม่งมาที่ศาล ไต่สวนกันที่ศาลถ้าจะเอาเร็ว ไปพนักงานสอบสวนถ้ามันทำงานดีก็โชคดีคุณอะ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ไว้ใจพนักงานสอบสวนเพราะมันวิ่งเต้นกันได้ในพื้นที่มันคุยกันได้มันจ่ายตังค์ตัวคุณไม่รู้ แล้วสุดท้ายคุณโดนริบรอนสิทธิ์ทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายมาเจออัยการสั่งไม่ฟ้อง ถ้าคุณกลัวเรื่องพวกนี้จงทำสองอย่างอย่างที่ผมบอก หนึ่งรวบรวมเอกสารให้เยอะแล้วไปฟ้องศาลด้วยตัวเองซะ คุณก็หาทนายดีๆสักคนหนึ่ง27 คนจ่ายสักคนละหมื่นก็200,000 กว่าบาทให้ทนายแม่งทำคดีคุณรวมกันไปเลยก็ได้ มันก็จะประหยัดพวกคุณด้วยดีกว่ารายหนึ่งไปจ้างทนายทีละ 5-6 หมื่นแสนหนึ่งทำเคสเดียว รวมกันไปเลยไหนๆจะรวมกลุ่มกันแล้วฮะ แล้วก็เอาบรรดาบันทึกประจำวันตั้งต้นอย่างแรกคือบันทึกประจำวัน มันเป็นการแสดงเจตนาว่าคุณเป็นคนกลางและไม่ได้ทำผิดคุณก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน แต่ถ้าคุณไม่แจ้งความบริสุทธิ์ใจนี้เดี๋ยวโดนใครเขาแจ้งจับในฐานะที่คุณแม่งเป็นผู้ร่วมกันตัวการร่วมกันในการยักยอกทรัพย์เขาไป กับกรณีที่สองรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ใบ บันทึกประจำวันทั้งหมดเกี่ยวกับคดีมารวมกันไว้เกิน 10-20 คนค่าเสียหายเกิน5 ล้านบาทเกิดขึ้นหลายพื้นที่ ไปเลยครับขอโอนสำนวนเข้าไปที่กองปราบเลยครับตรงแดนเนรมิตเก่าอ่ะ แล้วก็ไปเล่าอย่างที่ฟังเนี่ยอย่างที่คุณเล่าให้ผมฟังเนี่ย เข้าใจไหมฮะ เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกกันว่า แทบจะทั้งหมดแล้วนะที่คุณถามผมมา มีอะไรอีกไหมล่ะถ้าไม่มีอะไรมันก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเสริมจากคลิปก่อนหน้านี้นะ มันก็น่าจะครบแล้วมั้ง ใครถามซ้ำผมจะไล่ให้ไปดูคลิปนะจะได้ไม่เสียเวลาทำมาหากินกัน เนี่ยมีแต่คนถามว่าแจ้งร้อยเวร ผมก็ฝากขายรถไปถึงไหนแล้วร้อยเวรทำงานอยู่ปล่อยเขาทำงานไปอย่าไปดราม่าทำอย่างที่ผมบอกอ่ะ สื่อมวลชนคุณไม่ต้องไปแจ้งหรอกครับแจ้งไปมันก็ขึ้นข่าวแค่ ไม่เท่าไหร่ฮะพอมันขึ้นข่าวไม่ ขึ้นข่าวแค่ไม่แทบจะแป๊บเดียวครับพอขึ้นข่าวเสร็จมันให้มันดัง พอมันดังเสร็จแล้วไงต่อดังเสร็จแล้วมันก็ไม่ดำเนินการอะไรให้หรอกสื่อมวลชนมันเอาพื้นที่ข่าวแป๊บเดียวครับ พอมันเอาพื้นที่ข่าวเสร็จข่าวไหนดังมันก็เล่นได้เนื้อหาข่าวละมันไม่มาตามจนจบคดีเหมือนคดีที่พวกคุณจะต้องทำหรอก ดังไปก็เท่านั้นกดดันใครได้อะข่าวมันออก 2-3 วันก็จบแล้ว ถูกไหมครับคุณทำดำเนินคดีไปเลยเดี๋ยวเข้ากองปราบโอนคดีเข้าไปเลยเดี๋ยวคำร้องอะไรผมทำให้ก็ได้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เติมจากคลิปที่แล้วที่คุณถามกันมา ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาก็ inbox เข้ามาแล้วกันนะครับ งั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ